ค่ะวันนี้พวกเราจิตอาสาลูกเสือจิตอาสากลุ่ม2นะคะ จะมาทำความสะอาดนะคะ เก็บขยะบริเวณที่มันสกปรกค่ะ
โอ้โห30วิในการเพื่อนมัน ครับผม
พวกเราทุกคนก็เก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ขอความร่วมมือจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าให้ทิ้งขยะลงถังขยะนะคะ อย่าทิ้งเพ่นพ่านค่ะ ขอบคุณค่ะ